ผมจะติด2แบบ แบบแรกให้คอสอย่างนี้แบบที่2คืออย่างนี้เราก็จะใช้พวกนี้นะครับทีนี้จริงๆเนี่ยน้ำแข็ง <laughs> เอาไปใส่ถุงด้วยก็จะดีนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีก็แบบนี้ก็ได้นะตรงนี้คือรองช้ำส่วนใหญ่ก็จะคนจะปวดเยอะกว่าตรง metatarsalgia นะแต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาจัดการกันคือจุดนี้ครับ metatarsalgia มีคนไข้ถามมาว่าปวดที่บริเวณตรงนี้ครับจมูกเท้านะจะจัดการกับอาการนี้ยังไง ก่อนอื่นเรามาดูนะครับปัญหาของอาการปวดที่ตรงนี้มันเกิดจากอะไรปัญหามันคือเกิดจากตรงนี้ครับ มันเป็นจุดของการที่นิ้วเท้าอ่ะมันลงน้ำหนักลงตรงนี้นะครับก็คือเวลาที่เราเดินเราจะเดินแบบนี้ใช่ไหมนะครับจุดลงน้ำหนักจะลงตรงนี้ทีนี้มันมักจะพบว่าคนที่มีปัญหานิ้วเท้าไม่เท่ากันเนี่ยมันจะมีนิ้วกลางที่สั้นหรือว่านิ้วนางที่มันผิดมันสั้นเข้านะครับ มันจะทำให้การลงน้ำหนักตรงนี้เยอะแล้วก็จะทำให้มีอาการปวดได้นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลดอาการปวดจากจมูกเท้านี่แหละซึ่งมันไม่ใช่รองช้ำนะแบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับอุปกรณ์ ตัวนี้เลยทุกบ้านน่าจะมีน้ำแข็งแช่ช่องฟิตมาก็ได้นะครับตัวน้ำแข็งนี้นะอันที่2ถ้าใครมีก็ดีนะครับก็คือตัวเทปนะแล้วก็อันที่3ที่ต้องใช้เลยคือรองเท้าในบ้านต้องมีนะครับอ่ะมาดูทีนี้จุดรองช้ำเนี่ยมันคือจุดนี้แต่จุดตรงนี้เราเรียกว่า metatarsalgia โรคนะครับรองช้ำเราเรียก plantar fasciitis นะ มาดูนะครับจุดที่เกิดปัญหาคือจุดนี้ ตรงนี้คือรองช้ำส่วนใหญ่ก็จะคนจะปวดเยอะกว่าตรง metatarsalgia นะแต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาจัดการกันคือจุดนี้ครับ metatarsalgia ซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่ตัวมันเป็นการอักเสบที่ soft tissue แล้วก็ตรงข้อต่อ ตรงนี้ข้อตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นเราอาจจะต้องใช้วิธีการคือลดการใช้งานก็คือเราจะใส่รองเท้า ในบ้านห้ามถอดรองเท้าเลยเพราะว่าจุดกดตรงนี้มันจะเจ็บนะครับเราใส่รองเท้ามันจะนุ่มแล้วก็จะลดแรงกดได้การบาดเจ็บมันก็จะน้อยลงอันที่2เราอาจจะหาซิลิโคนมาลองตรงนี้ก็ได้เนาะหลายๆคนก็อาจจะรู้นะครับอันที่3เราก็จะติดเทปตรงนี้นะครับส่วนอันแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือตัวนี้ครับ เราจะนวดด้วยน้ำแข็งทุกวัน นะทำไมต้องนวดด้วยน้ำแข็งจริงๆเราประคบน้ำแข็งหรือแช่เท้าได้แต่ว่าถ้านวดเนี่ยมันจะลดอาการปวดได้ดีถ้ากรณีที่มันมีอาการบวมอาการอักเสบเราก็จะใช้พวกนี้นะครับทีนี้จริงๆเนี่ยน้ำแข็ง <laughs> เอาไปใส่ถุงด้วยก็จะดีนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีก็แบบนี้ก็ได้นะแล้วก็วางลงไป สำหรับคนที่เป็นเบาหวานอาจจะต้องระวังนิดนึงต้องทำยังไงจะเห็นภาพแบบนี้ นี่ตรงจุดที่เจ็บเลยครับหมุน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 ประมาณนับ1 ถึง 10ถ้ามันเริ่มแสบเริ่มปวดเนี่ยให้เอาออกนะ แล้วก็พักสักครู่แล้วเราก็ทำใหม่ แบบนี้ นะครับใช้ผ้าจับก็จะดีเพราะว่าเดี๋ยวนิ้วเราจะพองนะ ฮะตรงนี้นี่บริเวณที่ปวดเลยนะครับมันจะลด การ บาดเจ็บของฝ่าเท้าได้นะครับของตัวที่มันเกิดอาการอักเสบได้ถ้ามันบวมแดงร้อนมันจะลดอาการบวมได้เลยมันจะห้ามเลือดนะครับจะห้ามเลือดเลือดไม่ไหลเวียนมากนะครับก็จะไม่มีการบลีดของหลอดเลือดที่บริเวณนี้พอมันไม่บลีดแล้วการอักเสบมันก็จะน้อยลง แต่ถ้าเราไม่ทำให้เขาอักเสบเนี่ย วันต่อๆมาเราสามารถไปจุ่มน้ำอุ่นได้นะเราจะใช้การใช้น้ำแข็งอยู่ประมาณสัก72ชั่วโมงเนี่ยพอผมถูไปสัก5นาทีมันจะเริ่มแบบปวดปวดนะเราก็เอาออกแล้วพักสักครู่พักสักครู่แล้วก็ทำใหม่ นี่ประมาณนี้ถูตรงจุดที่เรามีอาการปวดใช้เวลาประมาณสัก2นาทีถึง5นาทีแล้วแต่มันปวดเยอะก็หน่อยแต่ต้องพักหน่อยนะคือมันจะค่อยๆจี๊ดแล้วปวดเข้าไป เนี่ย เวลาเราถูที่บริเวณนี้เลย ถูบริเวณข้อหรือรอบข้อที่มันมีอาการปวดอาการอักเสบเลยนะครับ แบบนี้แค่นี้เองแค่นี้เองมันจะง่ายมากเลยนะครับพวกนี้ก็จะทำให้อาการปวดที่มีเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับปวดลดลงลดลงลดลงนะครับ ประมาณนี้เราใช้อยู่ประมาณสักวัน2วันอาการพวกนี้ก็จะดีขึ้นเยอะละนะ ประมาณนี้ถามว่าต้องนวดต้องอะไรไหมถ้าเผื่อว่าอาการอักเสบมันน้อยคือจริงๆอ่ะเราพอเราไปเดินอ่ะการอักเสบมันต้องมีเราเดินทุกวันไหมทุกคนเดินทุกวันตื่นเช้ามาต้องเดินนะฮะวันหนึ่งบางคนเดินเยอะนี่คือวันละ 1,900 ไปเป็น 19,000 เลยนะคนปกติถ้าเผื่อเขาทำงานเขาคำนวณแล้วประมาณ 19,000 ดังนั้นถ้าใครยิ่งเดินเยอะการบาดเจ็บจะสูงอยู่แล้วยิ่งถ้าเผื่อเดินเท้าเปล่าแน่นอนคุณจะบาดเจ็บได้ง่ายเพราะว่า เดินกับพื้นซีเมนต์เนาะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีพื้นดินแล้วใช่ไหมมันไม่นุ่มขนาดนั้นนะฮะดังนั้นมันก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้โอเคเนาะเราจะถูอย่างนี้อยู่ประมาณสัก2นาทีถึง5นาทีนะครับถ้ามันอักเสบมันบวมเยอะพื้นที่มันกว้างก็5นาทีนะฮะมันอักเสบแค่จุดเล็กๆเนี่ยเอาสัก 2-3 นาทีก็โอเคละนะครับเท่านั้นเองเสร็จแล้ว เนี่ยหลังจับอย่างเงี้ยจะรู้สึกเย็นมาก เย็นที่เท้าแล้วก็ชาต้องระวังเรื่องน้ำแข็งกัดด้วยนะครับใครที่แบบการรับความรู้สึกน้อยไม่ดีชาเท้าเนี่ยต้องสัมผัสดีๆแล้วหมุนแค่5วิก็พอโอเคเนาะพอได้เนาะทีนี้อันที่2ต่อมาก็คือติดเทปติดเทปทำยังไงติดอย่างนี้ครับผมจะติด2แบบ แบบแรกให้คอสอย่างนี้แบบที่2คืออย่างนี้ให้วัดนะเอาผมวัดอันด้านยาวก่อน จากตรงนี้นะต่อขอบนี้นะมาถึงนี่วิธีการติดเราไม่ติดแบบ ยาวไปถึง นิ้วเท้านะครับเราติดแค่วัดตามขนาดแล้วเราก็ไม่ดึงด้วยเราจะไม่ดึงนะฮะแค่ติดแค่ประคองเทปก็พอแล้วก็เก็บขอบมานิดนึงอันนี้เทปพวกนี้มันจะมีตามร้านยา ก็ช่วยใช้แทน พวกซิลิโคนได้ระดับหนึ่งนะผมก็ชอบเพราะว่า มันไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรมันไม่เหนียว <laughs> ซิลิโคนมันเหมือนเวลาใส่มันจะเหนียวเหนียวเนาะอะไรเงี้ยใครเคยใช้บ้างมีใครเคยใช้ไหมครับซิลิโคน เนี่ยนะติดอย่างนี้แค่นี้เองแล้วก็เนี่ยฮะมันจะเป็นแบบนี้เราฉีกแค่นี้แปะลงไปตรงที่เหนือตรงที่เราปวด แล้วก็ถู ให้มันออกร้อนนิดนึงกาวมันจะได้ติดดีนะครับแล้วก็ลอกแบบนี้อย่าไปจับตัวกาวมันนะครับอย่าไปจับตัวกาวมันแค่นี้เองนะครับ ประมาณนี้เราไม่ต้องดึงไม่ต้องอะไรเลยก็ปล่อยลูบไปกับส้นเท้าเลยแค่นี้พวกนี้อยู่ได้เป็นวันเลยนะครับวันสองวันนะผมติดให้คนไข้คนไข้ก็ชอบนะเพราะว่า มันเหมือนมีคนคอยจับที่บริเวณ ตัวเท้าเราได้ดีเลยอ้าวมันหายไป เดี๋ยวขอแกะออกมาอ่ะอีกเส้นหนึ่งขออีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งเราจะติดที่บริเวณนี้ครับเราจะพาดติดแบบนี้นะครับวิธีการเหมือนกันเลยกะก่อนกะก่อนกะแบบนี้ใช่ไหมกะเสร็จแล้วก็พับแล้วเราก็ติด นี่ อันนี้ โอเคแล้วเราก็ ตัดตรงนี้ตัวนี้เราเรียกว่า Kinesiology tape นะครับหรือว่าเทปยืด นะครับเป็นเทปแบบที่มีความยืดหยุ่นนะดูนะจะทำให้ดูมันยืดยังไงมันยืดอย่างนี้ครับ ฉีกออกมามันจะยืดแบบนี้เลย นะมันไม่ใช่แบบเหมือนแล็กซีนทั่วไปนะอันนี้มันคือเทปที่ใช้ในการบำบัดนะครับ อันนี้ไม่ต้องติดแบบยืดนะเราก็แค่วางลงไปแค่นั้นนะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ วางลงไปแล้วก็ ถูลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ลูบให้มันเข้ากับอุ้งเท้าเราแค่นี้เองแค่นี้เองนะเราก็ ถูให้มันอุ่นๆหน่อยก็ใช้ได้ละใช้ได้แล้วนะครับเสร็จแล้วเวลาเราเดินเราอะไรเราก็ใส่ถุงเท้าเข้าไปด้วยนี่จะเยี่ยมมากนะประมาณนี้ ทำตอนเย็น นะฮะก่อนนอนนะใช้น้ำแข็งนวดที่บริเวณจุดแค่นั้น นะครับไม่ต้องกดแล้วก็ใส่รองเท้าเดินเท่านี้อาการ metatarsalgia ก็จะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าเราลดการลงน้ำหนักโดยการใส่รองเท้าแล้วก็ติดเทปด้วยนะครับแล้วลดการอักเสบโดยการใช้น้ำแข็งพวกนี้พอมันผ่านไปสัก 2-3 วันนะอาการปวดเริ่มลดลงแล้วก็สามารถจุ่มน้ำอุ่นได้แทนการใช้น้ำแข็งแล้วก็อาจจะมีนวดซึ่งเดี๋ยวจะสอนวิธีการนวดให้ด้วยประมาณนี้นะครับฝากไปด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับ ใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ใน Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์นะครับบัณฑิตกายภาพนะหรือ LINE ของเราครับ @บัณฑิตคลินิกครับใส่แอดด้วยนะ @bunditclinic ครับส่วนใครที่มีอาการพวกนี้แล้วมันไม่หายอยากจะปรึกษานักกายภาพนะครับสามารถมาปรึกษาได้ที่คลินิกครับ นัดหมายล่วงหน้านะเพราะช่วงนี้โควิดนะครับโทร 0853699977 ครับ 0853699977 คลินิกมี 3 สาขาแล้วนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานคร รามคำแหง 21 นะครับแล้วก็ที่จังหวัดอุบลอีก 2 สาขาครับโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ครับส่วนใครที่อยากให้เราสอนเกี่ยวกับอาการอะไรก็เล่ากันเข้ามาได้ที่ inbox ก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวตามอ่านดูคอมเมนต์ขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.